ซิมซิม อืม
ว่าหยัง ยังใส่อีกอ่ะน้ำปลาบ่
ว่าเลยว่าเลย
พอดีแล้วเนาะ
ว่าเลยแล้ว
เดี๋ยวเสีย
เอาละครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เฮ็ดยังนี่
เฮ็ดน้ำตกจ้า
น้ำตก
ใครสนใจมาเลยนะคะ
น้ำตกยังนี่น้ำตกเนื้อ
น้ำตกเนื้อค่ะ
โอ้ เป็นระยาบเนี่ย
เฮ้ย เนื้อนุ่มจะตาย ไม่หยาบดอก เนื้อนุ่ม
อืมควรหุยเลย
ตอนใหญ่หลาย
กินยักษ์ก้นเนี่ย
มันแห้งน้ำมันย่อย มันสี่หาคนนี่แหละ ประมาณ
เออได้หลายได้
ลูกค้าอยากน้ำตกก็สิเฮ็ดให้ตัว ลูกค้าอยากน้ำตก จัดให้ เมนูน้ำตก
ปกติน้ำตกหมูไปมันหรอ
แม่นเฮาเฮ็ดน้ำตกเนื้อก็ได้
แล้วแต่มัก
แล้วแต่ชอบ เฮ้ยเยอะจริงๆ
อ๋อได้หลายอยู่ดิ
อืม เราทำครึ่งหนึ่งก็ได้
อันนี้ก็จะแบ่ง
อืม แบ่งไว้ที่จะ
ยานยานมันบ่เบิด
ลูกค้าตัว
นี่อันดับแรก
โอ้โห
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม โคเลโคเลโคเล
ใส่เลือดป่ะเนี่ย
ใส่เลือดก็แม่นน้ำตกซั่นแหล้ว สิบ่แม่นอ่ำเนื้อซะติ เออใส่เลือด ใส่เลือดก็เป็นอ่ำเนื้อซั่นแหล้ว
โคเลโคเล
นี่นี่ดีเจอ เอาเปรี้ยวไหม หรือจะเอาขม
โอ้ผมว่า
ไม่ได้หลายแซ่บหลาย
สองซ้อน
ขาดบ่ได้ของแซ่บ โอ้ยน้ำตกจังไดจังมาแห้งแต่พี่น้องน้ำบ่ย่อย ไปย่างไว้แล้วเขาก็มาเฮ็ดแนวอื่นน้ำเลยย่อยเบิด เลยบ่มีน้ำตก
อืม
<laughs> กินมันแห้งๆนี่ละ <laughs> มันบ่มีน้ำเด้ น้ำต้มเนื้อ
ครับ แนะนำตกแล้ว นี่ ใส่ไปเลย
นี่หน่อยจะเป็นน้ำตกหน่อย ต้องหนากินเนี่ย
อันดับต่อไป
ไหน
ซอย
ยังไม่ได้ใส่มะนาวเลยเนี่ย
แซ่บบ่นี่
แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีหาวซื้อ หาวซื้อหาวซื้อ แซ่บมาก น้ำตก
ซิมบัดนี้
ชิมสิ อร่อยไหม
เปิด
น้ำจับจับจับ อย่างนี้เลย
เรียบร้อยครับ โอ้น้ำลายไหลเลย ซิมซิม อืม
ว่าอย่าง ยังใส่อีกเหรอน้ำปลาปะ
พอดีพอดี
พอดีแล้วเนาะ
พอดีแล้ว
เดี๋ยวเสีย
อ่ะกินกันเลย